สนับสนุนโดย ปูนจิงโจ้ 2 in 1 สบู่โอเคเฮอร์เบิลฟองเยอะอาบเพลินช่วยบำรุงผิวสวย
มาโนโปรวิแทบวิตามินรวมช่วยบำรุงร่างกายมาโนโปรวิแทบจากแหลมทองการแพทย์อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหน้าหนึ่งนะคะ 5:31 นาทีครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้คุณผู้ชมจะได้รู้ครบหมดข่าวเด่นประเด็นสำคัญสำหรับคนตื่นเช้าค่ะ
และเราเริ่มต้นวันนี้ด้วยประเด็นข่าวสำคัญกับ Headline News ค่ะ โฆษกทบเปิดใจกองทัพเล็งสร้างรั้วชายแดนไทยกัมพูชาเริ่มจากจุดร้อนลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายระบาดหนักส่วนยอดบริจาคกองทุนหทัยทิพย์ทะลุ100 ล้านในพริบตาพลตรีวินไทยชี้สร้างรั้วได้ต้องอิงพื้นที่ชัดเจน JBC เห็นชอบบางเขตยังเถียงกันไม่จบต้องรอข้อตกลงร่วมชายแดนกองทัพพร้อมเดินหน้าพื้นที่วิกฤตก่อนเช่นช่องลักลอบรั้วชายแดนบังเกอร์อาจเป็นกึ่งถาวรหรืออิเล็กทรอนิกส์มาตรการเข้มหวังหยุดแรงงานเถื่อนสินค้าผิดกฎหมายทหารยันไม่ปิดกั้นการค้าชายแดนประชาชนไม่เดือดร้อนแต่น้ำหนักยังอยู่ที่มั่นคงป้องกันภัยคุกคามชาติขณะที่ผบ.ทบ.กำชับแม่ทัพภาค 1 และ 2 ติดชายแดนทุกฝีก้าวเชื่อทุกฝ่ายรู้เท่าทันแผนสื่อสารบิดเบือนกัมพูชาขีดเส้นกำลังพลไทยต้องอดทนอดกลั้นสูงสุดกัมพูชาเล่นภาพจัดม็อบชายแดนหวังโยงเวทีโลกไทยใช้ฝ่ายปกครองคุมเหตุไม่เปิดช่องถูกใส่ร้าย
ทหารพรานนาวิกโยธินสนธิกำลังล้อมป่าโป่งน้ำร้อนบุกจับแรงงานเถื่อนกัมพูชา 45 รายกลางคลองด่านคนไทย 3 คนเป็นนายหน้าสารภาพรับจ้างนางนวลชาวเขมรลำเลียงแรงงานเถื่อนค่าหัวรายละ 250 ขณะที่แรงงานต่างด้าวยอมรับเสี่ยงตายลุยน้ำฝ่าคลองเข้าประเทศมาจากพระตะบองเสียมเรียบบันเตียทั้งหมดจ่ายค่านายหน้า 5-7,000 บาทหวังหางานในไทยเป้าหมายคือระยองชลบุรีกรุงเทพปทุมธานีและโคราชเจ้าหน้าที่ซุ่มสกัดจับได้ยกแข้งผู้นำพาไทย 3 รายเจอโทษช่วยเหลือต่างด้าวผิดกฎหมายตำรวจจ่อขยายผลอาจโยงขบวนการค้ามนุษย์ข้ามชาติแรงงานเขมร 45 รายถูกตั้งข้อหาลักลอบเข้าเมืองส่งตัวสภ.บ้านแปลงดำเนินคดีก่อนผลักดันกลับประเทศ
รฟม.ทุ่ม 2,000 คิวทรายอัดแน่นใต้ถนนทรุดหน้าวชิรพยาบาลยันแม้ฝนกระหน่ำยังเดินเครื่องตามแผนไม่ถอยซ่อมพร้อมระบุโพรงใต้ผิวอัดคอนกรีตแล้ว 65 ลูกบาศก์เมตรเสริมทรายอีกเกือบ 2,000 คิวกันถนนยุบซ้ำกันภัยซ้อนกิติกรรองผู้ว่ารฟม.ลั่นคืนผิวจราจร 9 ตุลานี้แน่ส่วนกทม.ส่งเครื่องสูบระดมพิฆาตน้ำฝนหลังฝนเทลงมาอย่างหนักจากอิทธิพลพายุบัวลอยขณะที่ชัชชาติลงพื้นที่เองจับตาซ่อมถนนสามเสนเร่งสปีดเต็มสูบยอมรับดินหายไป 8,000 คิวต้องอุดคืนวันละ 2,000 คิวหากเดินตามสูตรคาดซ่อมเสร็จสิ้นภายใน 4 วันถ้วนลั่นแม้เสร็จช้าเร็วแต่ขอปลอดภัยไว้ก่อนทุกกรณีส่วนโพรงใต้สน.สามเสนฉีดปูนเสริมแล้วยังไม่พบดินเคลื่อนตัวถือเป็นสัญญาณที่ดีส่วนโรงพยาบาลวชิรพยาบาลเปิดเต็มรูปแบบคนไข้ทะลัก 5,000 ราย
บัวลอยยังหนักทำน้ำป่าทะลักจังหวัดอุตรดิตถ์ก่อนพัดเรือกู้ภัยพลิกคว่ำกลางน้ำเชี่ยวขณะอพยพชาวบ้านชนเสาไฟฟ้ากลางคลองตรอนเครื่องดับสตาร์ทไม่ติดเรือท้องแบนเอียงจนพลิกคว่ำกู้ภัยโกลาหลตะโกนให้ชาวบ้านเกาะเรือเอาชีวิตรอดเคราะห์ดีทุกคนใส่เสื้อชูชีพรอดหวุดหวิดกู้ภัยดำน้ำงมหาผู้ประสบภัยก่อนลากตัวขึ้นฝั่งได้สำเร็จ ส่วนที่พิษณุโลกหนุ่มแพปลาเจอชะตากรรมสยองหลังพยายามผูกเชือกกับสะพานหวังไม่ให้ลอยไปกับสายน้ำแต่ไม่ทันกระแสน้ำพัดแพลอยเลยสะพานออกไปศีรษะถูกสายไฟแรงสูงไฟช็อตสนั่นประกายไฟลุกต่อหน้าชาวบ้านร่างหนุ่มช็อตสะบัดก่อนร่วงน้ำหายวับร่างจมหายไปชาวบ้านเผยไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
สะเทือนใจพ่อแท้ๆฟันลูกสาววัย 15 มือเกือบขาดเหตุเกิดหมู่บ้านสันตินครบางพลีสมุทรปราการหลังพ่อโมโหลูกนอนเล่นเกมไม่ลุกช่วยงานพ่อฉุนใช้เลื่อยฟันฝ่ามือขวาสีข้างบาดเจ็บสาหัสเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูช่วยปฐมพยาบาลส่งโรงพยาบาลส่วนพ่อหนีเข้าป่าหญ้าก่อนถูกตำรวจจับทันควันขณะที่ผู้บาดเจ็บเล่าเคยอยู่สถานสงเคราะห์ปัตตานี 8 ปีก่อนหนีมาอยู่กับพ่อแต่ถูกทำร้ายซ้ำเป็นครั้งที่ 3 แล้วชาวบ้านเผยพ่อลูกทะเลาะกันบ่อยแต่ไม่เคยใช้อาวุธจนวันนี้ขณะที่พ่ออ้างเรียกลูกสาวมาช่วยงานขณะเก็บขี้เหล็กแต่ลูกกลับนอนเล่นเกมและอ้างว่าลูกสาวเป็นฝ่ายหยิบเลื่อยมาทำร้ายก่อนจึงหยิบเลื่อยฟันกลับไปตำรวจเร่งสอบสวนเตรียมแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
ทองจริงพุ่งนิวไฮ 60,350 บาทร้านทองปลอมเนื้อหอมยอดขายพุ่งลูกค้าทุนน้อยแห่ซื้อใส่ออกงานเจ้าของเอกจิวเวลรี่เมืองทองเผยยอดพุ่งหลังทองแท้ทะลุ 60,000 บาทใส่แล้วดูดีปลอดภัยไม่เสี่ยงถูกปล้นทองปลอมฮอตฮิตแห่ซื้อใส่แทนทองแท้สิ้นปีเจ้าของมั่นใจยอดพุ่ง 100-200% แน่เพราะเป็นช่วงเทศกาลผู้คนต้องเดินทางกลับบ้านจึงได้เตรียมสต็อกสินค้ากำลังจะซื้อเพิ่มอีก 2-3 เท่าตัวลูกค้าขาประจำยันไม่จำเป็นแต่ต้องมีใส่เข้าสังคมเข้างานกลับบ้านสบายใจร้านทองปลอมดังการันตีคุณภาพมีประกันเศรษฐกิจแย่ไม่ใช่อุปสรรคกำลังซื้ออย่างแรง
เอกนิติคลังเคาะคนละครึ่ง plus เที่ยวเมืองรองลดภาษี 2 เท่า เม็ดเงินอัดฉีดรวม 44,000 ล้าน หวังดัน GDP ไตรมาส 4 โตเกิน 1% คนละครึ่ง plus ได้สิทธิ์คนละ 2,000 ใช้จ่ายวันละไม่เกิน 200 บาท ลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังเปิด 20-26 ตุลา จำกัด 20 ล้านคนเท่านั้น ร้านค้าทั่วไปลงทะเบียน 15 ตุลาเป็นต้นไป ใช้แอปเดียวกัน โครงการเริ่มใช้จ่ายจริง 29 ตุลาถึงธันวานี้ ระยะเวลา 2 เดือนเต็ม คาดร้านค้าเข้าร่วมทะลุ 1 ล้านร้าน แถมเปิดโอกาสไมโคร SME ร่วมได้ คลังย้ำโครงการมุ่งกระจายรายได้สู่ฐานรากต่างจังหวัดทั่วประเทศ ปลัดคลังลวรณการันตีระบบเป๋าตังพร้อมรองรับไม่ล่มกลางทาง คนละครึ่ง plus ครั้งนี้เพิ่มเงื่อนไขเข้ม นิติบุคคลต้องอยู่ในระบบภาษี คลังย้ำชัดไม่ใช่แจกฟรี แต่เป็นการหนุนกำลังซื้อสร้างเม็ดเงินหมุนเวียน
ช่วงนี้เราติดตามเรื่องเล่าการเมืองนะคะดูความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ค่ะถือว่าเป็นการนับหนึ่งการทำงานเต็มรูปแบบของรัฐบาลหลังจากที่มีการแถลงนโยบายนะคะโดยเมื่อวานนี้หนึ่งในจุดสนใจก็คือภาพบนตึกไทยคู่ฟ้าค่ะซึ่งก่อนหน้านี้คุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีได้อุ้มอัญเชิญองค์นรสิงห์จำลองย้ายกลับมาตั้งไว้ที่ฐานเดิมสมัยรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์อดีตนายกรัฐมนตรีล่าสุดเมื่อวานนี้ก็มีการตั้งฉัตรสีทอง7ชั้นครอบองค์นรสิงห์ซึ่งช่วงเช้าในการเข้าทำงานวันแรกของท่านนายกที่นับหนึ่งตามกรอบเวลา4เดือนได้ขึ้นไปกราบสักการะก่อนเข้าปฏิบัติหน้าที่ภายในตึกไทยคู่ฟ้าค่ะ จากนั้นในช่วงเที่ยงนายกอนุทินก็เดินมาหน้าตึกพร้อมกับเรียกผู้สื่อข่าวที่บันทึกภาพด้านหน้าให้เข้าไปด้านในนะคะเนื่องจากว่าฝนตกพร้อมกับชวนสื่อถ่ายภาพร่วมกันภายในตึกไทยคู่ฟ้าแล้วก็มีบรรยากาศของการพูดคุยอย่างเป็นกันเองนักข่าวก็สอบถามถึงการตั้งฉัตรสีทอง7ชั้นครอบองค์นรสิงห์จำลองนายกก็บอกว่าทำตามคำแนะนำของอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณรองนายกเพื่อให้อยู่เย็นเป็นสุขมีสง่าราศีค่ะ
มีเรื่อง
สง่าราศี
อ๋อ
อาจารย์บวรศักดิ์ก็แนะนำมา
อ๋อว่า
ว่าพอประดิษฐานแล้วก็เอาฉัตรมากางให้ท่านจะได้ร่มเย็น
อืม
ก็ฟังดูมันก็ดี
จะได้แล้ว
มีเหตุมีผล
อืมแล้ว
ได้ตรรกะ
ไหว้ทุกวันตอนมาทำงาน
ผมไหว้มาตั้งแต่กรมหลวงชุมพรตรงวิไลยกไหว้มาตั้งแต่ลงทางด่วนแล้วไหว้บ้านพิษผ่านบ้านพิษก็ไหว้
จากนั้นในช่วงบ่ายค่ะนายกก็ไปมอบนโยบายที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็บอกว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวที่มีต่อตำรวจเป็นแบบพี่น้องมากกว่าระดับผู้บังคับบัญชาและเหตุผลที่ไม่ได้ตั้งรองนายกฝ่ายความมั่นคงเพราะอยากทำงานกับตำรวจโดยตรงแล้วก็เชื่อว่าไม่มีใครรู้จักตำรวจดีกว่าตนจากนั้นก็ให้สัมภาษณ์ถึงปัญหาชายแดนไทยกัมพูชานะคะยืนยันรัฐบาลพร้อมสนับสนุนกองทัพและตำรวจในการปกป้องอธิปไตยด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีเรื่องสืบเนื่องนะคะของกระทรวงดีค่ะหลังจากที่คุณชัยชนกชิดชอบพูดในสภาบอกว่ามีคนที่เสนอเงินมาให้เดือนละ40ล้านไม่ให้ปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะเรื่องนี้เนี่ยกลายเป็นประเด็นร้อนค่ะเรียกร้องให้มีการตรวจสอบอย่างจริงจังนะคะทางรัฐมนตรีชัยชนกก็สั่งสอบสวนแล้วค่ะเนี่ยค่ะคุณชัยชนกชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมบอกว่าจากกรณีที่ตัวเองได้กล่าวตอบข้ออภิปรายของสมาชิกรัฐสภาว่ามีการติดต่อมาทางอ้อมแล้วเป็นการเสนอสินบนเดือนละ40ล้านบาทให้ละเว้นการปราบปรามและจับกุมแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์และเว็บไซต์ผิดกฎหมายนั้นก็บอกว่าได้สั่งการให้นายพัชระอนันตสินปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมติดตามประเด็นข้อเท็จจริงอย่างเร่งด่วนและรวบรวมหลักฐานดำเนินการเอาผิดตามกฎหมายต่อไปขณะเดียวกันถ้าพบข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของกระทรวงดีมีส่วนร่วมในขบวนการทุจริตหรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมออนไลน์ทุกรูปแบบกระทรวงก็พร้อมจะดำเนินการสอบสวนและเอาผิดตามกฎหมายอย่างถึงที่สุดนะคะ ขณะที่อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมคนก่อนหน้าก็คือคุณประเสริฐจันทรรวงทองจากพรรคเพื่อไทยได้โพสต์ใน Facebook ไปถึงรัฐมนตรีชัยชนกด้วยค่ะก็บอกว่าผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลมา2ปีไม่เคยมีผู้ใดมาเสนอผลประโยชน์เพื่อไม่ให้จับแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์หรือเว็บไซต์จนทำให้มูลค่าความเสียหายจากอาชญากรรมออนไลน์ลดกว่าครึ่งและทำให้กระทรวงดิจิทัลได้รับรางวัลชนะเลิศ WSIS Prize 2025 จาก ITU ในโครงการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านอาชญากรรมออนไลน์ผมแปลกใจที่ทางรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลคนใหม่ ยังไม่ทันได้ทำหน้าที่แต่มีคนเสนอมอบเงินผลประโยชน์เดือนละ40ล้านซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายผมเข้าใจว่าที่เขากล้าเสนอเรื่องผิดกฎหมายนี้อาจเป็นเพราะภาพลักษณ์ของท่านที่ทำให้เหล่ามิจฉาชีพเข้าใจได้ว่ามีช่องทางในการพูดคุยเรื่องดังกล่าวและเมื่อท่านยืนยันว่าจะทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายจึงขอแนะนำให้เร่งดำเนินการหาตัวผู้กระทำความผิดมารับโทษโดยเร็วอย่าดีแต่พูดอย่าทำตัวเป็นรัฐมนตรีต้นทุนต่ำนี่ค่ะ
ค่ะในขณะที่สสรังสิมันต์โรมค่ะก็เตรียมเชิญนายกอนุทินมาชี้แจงกรรมาธิการความมั่นคงในเรื่องของการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์พร้อมจี้คุณชัยชนกนะคะบอกว่าให้เปิดเผยข้อมูลแล้วก็ต้องจัดการกับคนเสนอเงินเดือนละ40ล้านด้วยค่ะโดยคุณรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนในฐานะประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงบอกว่าเรื่องนี้คุณชัยชนกไม่ควรเงียบเพราะการเงียบเป็นการส่งสัญญาณว่ารัฐบาลที่นำโดยคุณอนุทินรวมถึงรัฐมนตรีดีไม่เอาจริงเอาจังกับการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์นักข่าวก็ถามกรณีที่คุณอนุทินโยนให้คุณชัยชนกชี้แจงเรื่องนี้คุณรังสิมันต์บอกว่าเรื่องนี้ใหญ่เกินกว่ารัฐมนตรีดีจะชี้แจงไม่ใช่คดีแค่ภายในประเทศเพราะหากเป็นเรื่องจริงถือเป็นเรื่องระดับโลกที่ปล่อยไว้ไม่ได้
ท่านรัฐมนตรีไม่ควรที่จะเงียบ เพราะการเงียบเนี่ยเท่ากับเป็นการส่งสัญญาณว่ารัฐบาลที่นำโดยท่านอนุทิน แล้วก็รัฐมนตรีดีที่นำโดยท่านชัยชนกชิดชอบเนี่ยอาจจะไม่เอาจริงเอาจังกับการปราบปรามเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ 40 ล้านคงไม่ใช่กลุ่มเล็ก คือผมว่าเรื่องนี้มันใหญ่เกินกว่าแค่รัฐมนตรีดีนะ ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ นี่คือเรื่องระดับโลกนะฮะ เรากำลังเห็นปรากฏการณ์ที่กลุ่มทุนแก๊งคอลเซ็นเตอร์กำลังนำเงินที่อาจจะนับแสนล้านมายึดประเทศประเทศหนึ่งนะฮะ
รังสิมันต์ก็บอกนะคะว่าในการประชุมของคณะกรรมาธิการความมั่นคงวันนี้จะพิจารณาเรื่องการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์อาชญากรรมข้ามชาติโดยตรงค่ะแล้วก็จะมีการเชิญคุณอนุทินมาชี้แจงซึ่งหวังว่าจะได้รับความร่วมมือด้วยนะคะ
ค่ะมาต่อกันที่เรื่องนิตยสารไทม์ได้เผยแพร่ชื่อ100บุคคลที่ได้รับการคัดเลือกนะคะเป็น Time 100 Next โดยคุณเท้งณัฐพงษ์หัวหน้าพรรคประชาชนครั้งนี้เนี่ยได้รับการจัดอันดับให้อยู่ในหมวดผู้นำด้วยค่ะ เนี่ยค่ะผู้สื่อข่าวรายงานว่านิตยสารไทม์เผยแพร่รายชื่อ100บุคคลที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็น Time 100 Next หรือว่าบุคคลผู้ทรงอิทธิพลที่สุดแห่งปีในด้านต่างๆก็มีทั้งด้านศิลปินผู้มีพรสวรรค์ด้านต่างๆนักนวัตกรรมผู้นำนักเคลื่อนไหวประจำปี 2025 นะคะซึ่งปีนี้ค่ะคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนก็ได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งใน100บุคคลแห่งปีในหมวด Leader หมวดผู้นำนะคะบทความระบุว่าคุณเท้งเป็นผู้สืบทอดเจตนารมณ์พรรคก้าวไกลที่ชนะการเลือกตั้งปี 2023 ก่อนจะมาเป็นพรรคประชาชน และคุณเท้งขึ้นเป็นผู้นำฝ่ายค้านนะคะสำหรับผู้ทรงอิทธิพลที่สุดแห่งปี ก่อนหน้านี้ก็มีนักการเมืองไทยได้รับการคัดเลือกหลายคนค่ะ อย่างย้อนไปปี 67 ก็เป็นอดีตนายกแพทองธารชินวัตรก็ได้รับเลือกนะคะ ปีก่อนหน้าปี 66 คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล แล้วก็ปี 62 เป็นคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจก็เคยได้รับเลือกเช่นกัน